ประเทศไทย มีอาณาเขตติดกับประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา มาเลเซีย ไทยมีพื้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือกรุงเทพมหานคร มีประชากรประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านคน ประชากรร้อยละเก้าสิบเป็นชาวไทย อีกร้อยละสิบเป็นคนชั่วชาติอื่นๆ ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่หลากหลายและลึกซึ้งซึ่งสะท้อนถึงประวัติศาสตร์และอิทธิพลจากหลายแหล่งวัฒนธรรมไทย มีความโดดเด่นในด้านศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคนไทยศิลปะและสถาปัตยกรรมไทยเช่นวัดวาอารามและพระพุทธรูปเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเชื่อและความศรัทธาในศาสนา นอกจากศาสนาแล้ววัฒนธรรมไทยยังประกอบด้วยประเพณีและเทศกาลที่หลากหลายเช่นสงกรานต์และลอยกระทง ซึ่งเป็นโอกาสที่คนไทยจะได้รวมตัวกันและเฉลิมฉลองนอกจากนี้อาหารไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมทั่วโลกด้วยรสชาติที่หลากหลายและการใช้สมุนไพรและเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์การเคารพผู้ใหญ่และการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมไทยที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม การผสมผสานระหว่างประเพณีและการปรับตัวให้เข้ากับสังคมสมัยใหม่ทำให้วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ยังคงมีชีวิตชีวาและน่าสนใจสำหรับผู้คนทั้งในและนอกประเทศ